สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิโมธี ปลายเนตร ชื่อเล่นชื่อทีม อยู่ชั้นม.1/9 เลขที่ 12 ครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการทำไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ วัตถุดิบมีดังนี้ครับ 1 ครับ แครอทซอยครับ 2 ครับ หอมใหญ่ซอยครับ 3 ครับ หมูสับ ครับ 4 ครับ น้ำมันพืชครับ 5 ครับ แม็กกี้หรือซีอิ๊วนะครับ 6 ครับ ไข่ครับ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ ตอกไข่ครับ จากนั้นครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ เมื่อไข่เข้ากันได้ที่นะครับ ผมจะใส่แครอทครับ พร้อมกับใส่หอมใหญ่นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เพิ่มรสชาติให้มีความจัดจ้านเข้มข้นอร่อยมากขึ้นครับโดยการใส่นี่นะครับ แม็กกี้นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อไข่เข้ากันดีนะครับ เราไปตั้งเตากันเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับ จุดเตาแก๊สครับ ผมจะขอใช้เป็นไฟกลางนะครับ ขั้นตอนที่2ครับ วางกระทะลงไปครับ ตอนที่3ครับ ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันทอดนะครับ ใส่เยอะก็จะกรอบนะครับ น้ำมันทั่วกระทะนะครับ ไข่จะได้ไม่ติดกระทะครับ รอกระทะร้อนสักครู่นะครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่หมูสับลงไปก่อนเลยนะครับ เพราะหมูสับสุกยากมากครับ ครู่นะครับ น้ำมันกระเด็นใหญ่เลยครับ แผ่หมูสับออกไปนะครับ เอาอีกนิดนึงครับให้มันสุกมากกว่านี้นิดนึงครับ เดี๋ยวถ้ากินดิบๆแล้วเดี๋ยวเป็นโรคหูดับนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ยิน ไข่ ใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับ กระทะสงบขึ้นนะครับ รอให้ไข่สุกข้างล่างสุกก่อนนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาพลิกไข่กันนะครับ ไข่เริ่มสุกแล้วครับ โหสุกได้ที่ดีมากเลยครับ พลิกไข่ได้แล้วครับ โอ้โห มีความไหม้นิดนึงครับ เพราะว่าเกรียมๆกรอบๆจะได้อร่อยครับ น่ากินมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห น่ากินสุดๆเลยครับ รอไข่อีกด้านหนึ่งสุกนะครับ จะได้นำไปใส่จาน เอาไปใส่จานแล้วก็ <laughs> รับประทานนะครับ ดูท่าน่าจะอร่อยมากเลยนะครับ ไข่ด้านหนึ่งเริ่มได้ที่แล้วครับกลิ่น ตอนนี้กลิ่นในห้องหอมมากเลยครับ โอ้ กลิ่นในห้อง กลิ่นในห้องหอมสดชื่นมากครับวันนี้ เพราะว่าไข่เจียวทรงเครื่องสุดแสนอร่อยของผม ต่อไปนะครับ ไข่สุกแล้วนะครับ เราจะเตรียมจานมาครับ ใส่ไข่เลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวของผมนะครับ วันนี้ ข้าวสวยนะครับ ต่อไปนะครับ เราขอปิดแก๊สก่อนนะครับ ขอปิดแก๊สสักครู่ครับ เดี๋ยวไข่ไหม้ โอเค ผมปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ต่อไป เดี๋ยวผมจะตักไข่มาราดบนข้าวนะครับ ทำเองกินเองครับ สูตรนะครับไม่มีนะครับทำใหม่เรื่อยๆครับ คิดสูตรเรื่อยๆครับ ไม่มีคำว่าซ้ำนะครับ ค่อยๆตักทีละนิดนะครับ ไข่อีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวโดนแม่ว่า น่ากิน <laughs> น่ากินมากครับ เมนูนี้นะครับทำกินตอนกลางคืนนะครับ กินตอนอากาศเย็นๆนะครับ ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่นะครับ ผมมีซอสพริกมาแนะนำนะครับ ซอสพริกโรซ่านะครับ โอ้อันนี้กินกับอะไรก็อร่อยนะครับ อันนี้ แล้วก็นะครับ ไม่ใช่มีแค่รสพริกนะครับ มีรสมะเขือเทศด้วยนะครับ <laughs> ผมว่าอาจารย์น่าจะรู้นะครับน่าจะเคยกินครับ โอเคครับ ผมจะใช้ซอสพริกโรซ่านะครับ กับหัว ราดนะครับ เพราะว่ามันกินกับอะไรก็อร่อยนะ ผมจะมาลองกินดูว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่านะครับ โอ้นี่นะครับ ส่งกลิ่นหอมมากเลยครับ หอมหอมนะครับ อันนี้กินเดี๋ยวผมจะกินโชว์เลยนะครับโอ้โหทำเองกินเองครับ อร่อยแน่นอน เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ส้อมหล่นนะขออนุญาต นี่ครับ กินเลยนะครับ โอ้แป๊บนึงครับจานร้อน เดี๋ยวผมตักกินโชว์เลยแล้วกันมา พอดีคำดีนะครับ คำกำลัง คำใหญ่กำลังพอดี ยังคำนะครับ เดี๋ยวสำลักข้าว อร่อยมากครับ นี่ครับข้าวจานนี้ครับ ได้หลัก ครบ5หมู่แน่นอนครับ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับ ได้จากข้าวครับ โปรตีนได้จากเนื้อสัตว์ครับ วิตามินได้จากพวกผักครับเกลือแร่ก็ได้จากผักครับ ไขมันได้จากน้ำมันแล้วก็น้ำมันหมูครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ